มัทธิวบทที่ห้าข้อหก บุคคลผู้ใดหิวกระหายความชอบธรรมผู้นั้นเป็นสุขเพราะว่าพระเจ้าจะทรงให้อิ่มบริบูรณ์อธิษฐานด้วยกันนะครับพระบิดาเจ้าในพระนามพระเยซูคริสต์ในเช้าวันนี้ขอพระเจ้าทรงสถิตอยู่กับเราอวยพรพระวจนะของพระเจ้าถ้อยคำของพระองค์จะเสริมสร้างชีวิตของเราทุกคนให้จำเริญขึ้นเติบโตขึ้นในทางของพระเจ้าฝากเวลานี้ไว้กับพระองค์ด้วยขอบคุณพระองค์ในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนนะครับก็จะแบ่งปันเรื่อง ความหิวกระหายพระเจ้านะครับความหิวกระหายพระเจ้านะฮะนะมี นี่เป็น สิ่งหนึ่งนะครับที่จะทำให้เรานั้นมี สันติสุขนะก็คือ คนที่จะมีสันติสุขเนี่ยสิ่งนี้ก็คือความหิวกระหายด้วยนะครับผู้ที่จะเป็นสุขคือผู้ที่มีความหิวกระหายพระคัมภีร์บอกว่าความชอบธรรมผู้หิวผู้หิวกระหายความชอบธรรมผู้นั้นเป็นสุขเพราะว่าพระเจ้าจะให้อิ่มบริบูรณ์นะหลายครั้งนะสิ่งสำคัญที่ ต้องมีอยู่ในชีวิตคริสเตียนก็คือความหิวกระหาย นะหลายครั้งถ้าคนไม่หิวกระหายพระเจ้าไม่ต้องการพระเจ้าไม่แสวงหาพระเจ้านะครับก็จะไม่ได้รับการอิ่มแล้วก็ไม่เติบโตขึ้นนะทำไมหลายครั้ง งานพระเจ้า หรือว่าคริสตจักร ไม่เห็นการขับเคลื่อนไปเพราะว่าสิ่งหนึ่งก็มาจาก วิญญาณของบางคนอาจจะไม่ได้ หิวกระหายพระเจ้าอย่างแท้จริงนะครับดังนั้นการหิวกระหายเนี่ยเป็นสิ่งสิ่งสำคัญที่จะต้องมีอยู่ในชีวิตคริสเตียนนะแล้วก็ทุกคนที่อยู่ในกลุ่มอธิษฐานเนี่ยแน่นอนนะทุกคนมีความหิวกระหายพระเจ้าจึงได้เข้ามาอธิษฐานด้วยกันนั้นสิ่งนี้เนี่ยก็อยากจะหนุนใจให้เราเป็นหนุนใจต่อถึงคนที่ยังอาจจะยังไม่หิวกระหายหรือหิวหิวน้อย หิวไม่หิวมากนะฮะก็ให้เขาแสวงหาพระเจ้ามากขึ้นนะครับมีวิธีการอะไรบ้างครับที่จะทำให้เรามีความหิวกระหายพระเจ้าอยู่เสมอนะฮะช่วงที่ผ่านมาก็รู้สึกว่า สิ่งนี้พระเจ้าก็ตรัสในใจว่า คนเนี่ยต้องมีความหิวกระหายถ้าไม่หิวกระหายก็จะไม่ได้อิ่ม แล้วก็ไม่เห็นการขับเคลื่อนนะฮะเพราะว่าถ้าเราไม่ต้องการแล้วเนี่ยอะไรก็ยากนะเหมือนกับเด็กเวลาป้อนนมแล้วเขาก็ไม่หิวก็ไม่กินมันก็มันก็ออกมาใช่ไหมฮะก็ถือว่าไม่สามารถที่จะเข้าไปในร่างกายได้ นะเราสอนพระคัมภีร์หรือว่าเราพยายามจะทำสิ่งดีต่างๆก็ไม่สามารถลงไปในชีวิตของเขาเพราะว่าเขาไม่ได้หิวกระหายอย่างแท้จริง นะฮะหิวแล้วนะฮะก็สำคัญก็คือ อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าหิวเขากินเข้าไปแล้วก็ต้องย่อยด้วยนะฮะบางคนกินเยอะเหมือนกันนะหิวหิวตลอดเลยนะฮะแต่ว่าไม่ย่อย นะฮะก็คือไม่ไม่ซึมซับเข้าไปก็ไม่โตเหมือนกันแต่อย่างน้อยต้องเริ่มต้นจากความหิวกระหาย ความหิวกระหายความต้องการความปรารถนานะเหมือนการอธิษฐานที่เราอธิษฐานกันอยู่เนี่ยใช่ไหมก็ เราหิวกระหายเราก็เลยมาอธิษฐานนะฮะเราเห็นในพระคัมภีร์หลายๆตอนที่พูดถึง ความหิวกระหายกษัตริย์ดาวิดหิวกระหายนะฮะพูดถึงข้าพระองค์แสวงหาพระองค์กลายหาพระองค์เอออาลัยหาพระองค์อยากอยู่ในพระนิเวศของพระองค์นะครับหรือว่าเพลงที่เราร้องนะฮะก็มีหลายๆเพลงที่พูดถึงความหิวกระหายพระเจ้าฉะนั้นเรามีวิธีอะไรบ้างที่จะทำให้เราเนี่ยมีความหิวกระหายพระเจ้าอยู่เสมอนะซึ่งก็ เป็นสิ่งที่จะช่วยหนุนใจให้คน ตระหนักด้วยแล้วก็มีชีวิตที่หิวกระหายพระเจ้านะครับมีสามประการด้วยกันนะครับสิ่งแรกก็คือตระหนักว่าตนเองยังไม่สมบูรณ์ตระหนักว่าตัวเราเนี่ยยังไม่สมบูรณ์นะเราไม่พร้อมเรายังไม่สมบูรณ์เรายังต้องการเราต้องเราต้องการเติมเต็มจากพระเจ้าอยู่เสมอนะเพราะว่าการเจิมหรือว่าความการที่เราได้กินเนี่ยนะในโลกปัจจุบันนี้นะครับมันก็อิ่มแล้วก็ยังหิวอยู่ นะฮะในฝ่ายวิญญาณนะเรายังไม่ได้สมบูรณ์นะฮะเรายังต้องการพระเจ้า นะเราดูเหมือนเราพบพระเจ้าแล้ววันนี้นะครับเราเต็มล้นนะฮะแต่บางทีมันก็จืดจางไปได้นะครับเพราะว่าเหมือนกับหายไปเราต้องรับการเติมเต็มอยู่เรื่อยๆนะเติมเต็มล้นรับการเข้ามาใกล้ชิดพระเจ้ารับกำลังจากพระเจ้าอยู่เสมอๆแม้แน่นอนพระเจ้าสถิตกับเราทุกเวลาอยู่แล้วนะฮะแต่เราอาจจะเจิ่นไปเราไปแสวงหาสิ่งต่างๆแล้วก็ไม่ได้แสวงหาพระเจ้าจิตใจไม่ได้จดจ่ออยู่กับพระเจ้าเราก็เจิ่นไปห่างไปจากพระองค์ก็ทำให้เรา หมดหมดกำลังหรืออ่อนล้าได้ฉะนั้นเราต้องขอกำลังจากพระเจ้าเติมเข้ามาในชีวิตของเราอีกครั้งหนึ่งหรือบางทีเราล้มลงเราทำบาปเราผิดพลาดไปนะก็ทำให้เราต้องการพระเจ้าที่จะเข้ามาชำระเข้ามาช่วยเราฉะนั้นต้องตระหนักว่าเราต้องการพระเจ้าเสมอหากเราคิดว่าตัวเองสมบูรณ์แล้วเราไม่มีอะไรที่ไม่สมบูรณ์เลยเราเป็นคนสมบูรณ์แบบ แบบว่าไม่มีข้อบกพร่องเลยเราก็จะไม่หิวกระหายไม่แสวงหา นะเราต้องเป็นเหมือนเรียกว่าหลายคนเปรียบภาพที่เราเคยได้ยินเรื่อยๆเป็นเหมือนน้ำครึ่งแก้วใช่ไหมฮะก็คือว่าพร้อมจะรับการเติมเต็มอยู่เรื่อยๆนะฮะ ก็คือว่า ไม่ได้รู้สึกว่ามันเต็มแก้วอยู่นะเราเหมือนคนที่ รู้สึกว่าตัวเองสมบูรณ์แล้วเนี่ยก็จะไม่รับฟังใครนะครับไม่ อยากรับอะไรจากใครเพราะว่าเขาคิดว่าเขารู้หมดแล้วเขาเข้าใจหมดแล้วเขาก็เรียนมาเหมือนกันเขาก็เข้าใจเหมือนกันนะฉะนั้นเขาก็ไม่ต้องฟังใครก็ได้อะไรเงี้ยนะครับนะหลายคนก็พอคิดแบบนี้นะบางคนก็เลยล้มลงได้ผิดพลาดไปได้เพราะว่าไม่ได้ถ่อมใจที่จะ ฟังจากคนอื่นหรือไม่ได้แสวงหาพระเจ้ามากขึ้นเพราะคิดว่าตัวเองมั่นคงดีแล้วนะเขาก็เลยล้มลงไปงั้นเราต้องมีหัวใจที่อยากจะรู้จักพระเจ้ามากขึ้นนะฮะเราต้องการ มีประสบการณ์กับพระองค์เหมือนอาจารย์เปาโลเนี่ยอยากมีประสบการณ์ กับพระเจ้ามากขึ้นในฟิลิปปีบทที่สามข้อสิบถึงสิบเอ็ดนะเปาโลบอกว่าข้าพเจ้าอยากมีประสบการณ์ในการถูกตรึงตายอยากจะฟื้นนะอยากมีประสบการณ์ร่วมกันกับ พระเยซู เหมือนที่พระองค์ทรงเป็นด้วย อยากเป็นขึ้นมาจากความตายคือเปาโลเราก็เห็นว่าเปาโลเป็นบุคคลที่ค่อนข้างมีความสมบูรณ์ มากพอสมควรใช่ไหมถ้าเรามองมองในสายตาของมนุษย์แต่เปาโลนั้นยังรู้สึกว่าตัวเองยังต้องการพระเจ้าอยู่เสมออยากจะมีประสบการณ์ที่ลึกกว่านี้อยากจะรู้จักพระเจ้ามากกว่านี้นะยังไม่พอนะตลอดชีวิตคริสเตียนนะฮะ ไม่มีวันไหนที่เราจะบอกว่าเราสมบูรณ์แบบแล้วเพราะว่า เรายังต้องการพระเจ้าจนกว่าวันที่พระเยซูเสด็จกลับมารับเราไปอยู่กับพระเจ้าวันนั้นจะเป็นวันที่เรานั้นสมบูรณ์แบบแต่วันนี้เรายังต้องพัฒนาเราต้องการพระเจ้าเราต้องการที่จะเติบโตขึ้นมากกว่าเดิมนะเราไม่อยากเป็นเด็กอีกต่อไปถูกซัดไปซัดมาหันไปเหมาตามลมปากของมนุษย์กรรมตามโลกตามระบบต่างๆหรือเปาโลเองก็พูดไว้เหมือนกันในถ้าเราอ่านต่อมาในข้อสิบสอง สิบสามในฟิลิปปีบทที่สามเนี่ยเปาโลบอกว่าข้าพเจ้าโน้มตัวไปข้างหน้านะครับลืมสิ่งที่ผ่านพ้นมาแล้วเสียแล้วโน้มตัวไปข้างหน้าก็คืออยากโตมากกว่านี้อีกนะครับก็คือว่าไม่ก็เก่ง เก่งแล้วนะแล้วเปาโลยังบอกว่าสิ่งเหล่านั้นสิ่งความสำเร็จของเขาในอดีตนั้นเป็นเหมือนหยากเยื่อเป็นเหมือนสิ่งที่ ยังไม่ไม่ไม่ได้สิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเขาฉะนั้นวันนี้นะครับเราต้องมีความตระหนักว่าตัวเองเนี่ยยังไม่สมบูรณ์นะคนที่ตระหนักแบบนี้นะครับเราก็จะเป็นคนที่ หิวกระหายนะเพราะเราต้องเราเราจะหิวกระหายอยู่เสมอ นะถ้าเรากินได้นะครับกินได้นอนหลับได้ดี กินได้ดีนะครับไม่เบื่ออาหารแล้วก็หลับได้ดีเนี่ยนะฮะก็ น่าจะเป็นสัญญาณที่บอกว่าเราสุขภาพดี <laughs> นะระดับหนึ่งนะฮะนะครับแต่ว่าถ้าเรากินไม่ได้นอนไม่หลับนะนอนไม่หลับกระสับกระส่ายแล้วก็กินก็ไม่ได้ไม่มีความหิวอะไรเลย นะถ้าเราไม่กินอะไรเลยเนี่ยเราก็ตายแน่เลยนะเพราะว่าเราก็จะผอมลงไปเรื่อยๆแล้วก็ขาดสารอาหารแล้วก็ตายในที่สุดเพราะฉะนั้นถ้าเรา ไม่กินอะไรเลยคือคิดว่าตัวเองอิ่มแล้ว นะฮะหรือไม่ต้องการแล้วเนี่ยเราก็จะไม่ ไม่เติบโตเหมือนเด็กที่ไม่ต้องการอาหารแล้ว นะฮะก็จะไม่สามารถเติบโตไปมากกว่านี้ได้ฉะนั้นเราจึงต้องตระหนักนะต้องบอกต้องต้องตระหนักทุกคนว่าต้องตระหนักว่าเรานั้น ยังไม่สมบูรณ์เราต้องการพระเจ้า เรายังต้องมีความเข้าใจมากกว่านี้นะเราเรียนรู้มาแล้วก็จริงแต่ว่าเรายังมีแต่คนที่แบ่งปันเราคนที่สอนเราสอนเรื่องเดียวกันอาจจะได้ต่างกันนะไม่เหมือนกัน นะเราจะสอนเรื่องนี้เหมือนกันความเชื่อเหมือนกัน สอนเรื่องความเชื่อเหมือนกันนะแต่คนหนึ่งก็มีประสบการณ์อย่างหนึ่งก็เราก็ได้รับในมุมนั้นมากมาย อีกคนหนึ่งมาแบ่งปัน ก็ได้รับประสบการณ์อีกมุมหนึ่งอีกคนหนึ่งเหมือนกัน นะถ้าเราบอกว่าเรารู้หมดแล้วเราก็ได้รู้แค่ด้านเดียวแต่ถ้าเกิดว่าเราฟังทุกคนแม้พูดเรื่องเดียวกันแต่ได้รับคนละแบบนะหรือว่าได้ข้อคิด ที่แตกต่างกันก็ทำให้เราได้รับอะไรมากขึ้นเติมเข้ามาในใจเราเราก็เรารู้แล้วเรื่องนี้แต่เมื่อมีคนมาบอกเราสอนเราเราก็เปิดใจรับฟังก็ทำให้เราสามารถที่จะเติบโตขึ้นแล้วก็ ได้แง่มุมข้อคิดต่างๆที่มากขึ้นกว่าที่เคยได้รับมานะแต่ถ้าเราเราสมบูรณ์แล้วนะเราไม่สนใจเนี่ยเราก็จะไม่ได้รับเราก็ได้รับแค่นี้นะครับไม่เราไม่สามารถโตไปมากกว่านี้นะฉะนั้นเราจะต้องต้องการนะการอย่างการศึกษาใช่ไหมทำไมก็ต้องศึกษาไปแบบยาวนานโอ้จนถึงด็อกเตอร์นะฮะนะจริงๆมีหลังด็อกเตอร์ด้วยนะฮะก็เรียก post doc post doc ก็คือ จบด็อกเตอร์แล้วก็ยังมีเรียนอีกหน่อยนึงนะก็คือเป็นหลังปริญญาเอกอีก นะเพื่อจะเข้าใจลึกกว่าที่เคย ลึกมากกว่าเดิมนะแสดงว่าการเรียนรู้เนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่มีความจำกัด แล้วก็ไม่ไม่ไม่หมดไปจากโลกนี้เราจะต้องรู้อีกเยอะนะครับจนกว่าวันที่พระเยซูเสด็จกลับมานี่คือสิ่งแรกนะครับตระหนักว่าตนเองยังไม่สมบูรณ์อันที่สองคือตระหนักว่าพระเจ้ามีคุณค่ามากกว่าสิ่งใดๆในโลกนะครับตระหนักว่าพระเจ้านั้นมีคุณค่ามากกว่าสิ่งใดๆในโลกนะถ้าเราตระหนักว่าพระเจ้ามีคุณค่ามากกว่าสิ่งใดในโลกนะเราก็จะแสวงหาสิ่งนั้นนะครับในสุภาษิตบทที่สองข้อที่สี่ ถ้าเจ้าแสวงหาปัญญาดุจหาเงินและสอหาปัญญาอย่างหาขุมทรัพย์ที่ซ่อนไว้ข้อสามข้อห้านั่นแหละเจ้าจะเข้าใจความยำเกรงพระเจ้าและพบความรู้ของพระเจ้า ก็คือแสวงหาปัญญาดุจหาเงิน นะเงินเป็นสิ่งสำคัญสำหรับการดำรงชีวิตอย่างหนึ่งนะแต่ไม่สำคัญที่สุดเท่ากับสติปัญญา ความเข้าใจ นะครับนั้นถ้าเราตระหนักว่าพระเจ้านั้นเป็นปัญญาของเราพระเจ้าเป็นมีคุณค่า มากกว่าสิ่งใดๆเราก็จะแสวงหาเราก็จะหิวกระหายเมื่อเราเห็นคุณค่าอะไรเนี่ยเรามักจะให้เวลากับสิ่งเหล่านั้นเวลาเราเห็นคุณค่าอะไรต่างๆเนี่ยมักจะให้เวลา กับสิ่งนั้นมากใช่ไหมครับพี่น้องสังเกตตัวเองใช่ไหมครับบางทีเราก็ บางครั้งเนี่ยเราบางทีเราไม่ไม่เห็นคุณค่าบางอย่างเราก็เลยไม่ให้เวลากับการที่มันสำคัญนะแต่อะไรบางอย่างเราเห็นคุณค่าแม้ไม่สำคัญเราก็ให้คุณค่ากับมัน นะเพราะว่าเราคิดว่ามันมีคุณค่าในสายตาของเราแต่ว่า ไอ้คุณค่าที่แท้จริงเนี่ยเราต้องมองให้เห็นว่าอะไรคือการมีคุณค่าอะไรมีคุณค่าที่แท้จริงแล้วเราต้องเห็นคุณค่าสิ่งนั้นมากกว่าสิ่งที่คิดว่ามีคุณค่านะนั้น ถ้าเราตระหนักว่าพระเจ้ามีคุณค่ามากกว่าสิ่งใดในโลกเราก็จะเข้ามาแสวงหาพระเจ้าพึ่งพาพระเจ้า นะครับหรือว่าเรามีของราคาแพงเรามักจะพยายามรักษามันไว้ ใกล้ๆตัวใช่ไหมเวลาพี่น้องมีอาจจะมีเงินเยอะๆในกระเป๋าเนี่ยเราก็จะเก็บไว้เพราะว่ามีค่ามากหรือว่ามีเพชรมีพลอยมีทองคำมีอะไรต่างๆที่มันมีคุณค่าเนี่ยเรามักจะ เก็บมันไว้หรือบางคนก็พยายามจะซื้อเอาไว้เพราะคิดว่ามันมีคุณค่านะครับซึ่งก็มีค่าจริงๆนะในในฝ่ายกายภาพนะนั้นเหมือนกันถ้าเราเห็นคุณค่าพระเจ้าเราก็จะรักษาพระเจ้าไว้เราก็จะแสวงหาพระเจ้ามัทธิวหกข้อสามสิบสามใช่ไหมให้เราแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าและความชอบธรรมของพระองค์ก่อนและพระองค์จะทรงเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงเหล่านี้ให้นะก็คือ สิ่งทั้งปวงนั้นมีคุณค่าแต่ว่าสิ่งที่มีค่าที่สุดก็คือพระเจ้านะครับพระเจ้ามีคุณค่าอาณาจักรพระเจ้ามีคุณค่าถ้าเราต้องการสิ่งทั้งปวงวันนี้ให้เราแสวงหาพระเจ้าก่อนก็คือแผ่นดินของพระเจ้าและความชอบธรรมของพระองค์ก่อนและพระองค์จะทรงเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงให้นะเรียกว่ามองว่ามองพระเจ้าว่าเป็นผู้ที่ทรงคุณค่าที่เราต้องการมากที่สุดนะเวลานักกีฬาเนี่ยเขาจะมีเขาเรียกผู้เล่นผู้ทรงคุณค่านะอย่างบาสเกตบอลหรือว่า อเมริกันฟุตบอลเนี่ยผมจำไม่ได้ละสองอย่างนี้เขาจะมีตำแหน่งหนึ่งคือผู้เล่นอันทรงคุณค่าหรือ man of the match นะคนที่ มีคุณค่ามากในแมตช์นี้หรือว่าในในทัวร์นาเมนต์นี้นะฮะงั้นเขาก็จะเทิดทูนแล้วก็ให้รางวัลนะหรือตัวอย่างของแผ่นดินสวรรค์เป็นเหมือนไข่มุก มัทธิวสิบสามข้อสี่สิบหกนะแผ่นดินสวรรค์เป็นเปรียบเสมือนไข่มุกเม็ดงามนะคนเห็นแล้วก็ไปขายสิ่งสารพัดเพื่อมาซื้อไข่มุกนั้น นะนั่นคือสิ่งที่ เขาเห็นคุณค่าพระเจ้ามากกว่า สิ่งอื่นใดอาณาอาณาจักรพระเจ้ามากกว่าสิ่งอื่นใดนั้นคนที่หิวกระหายเนี่ยก็มักจะเป็นคนที่ เป็นคนที่เห็นคุณค่า มากเขาก็เลยหิวกระหายมากเรารู้ว่าอาหารมีคุณค่าเราต้องกินใช่ไหมเราก็เลยต้องเราก็เลยต้องกิน อาหารหรือน้ำ มีประโยชน์เราก็กินอาหารที่มีประโยชน์หลายคนก็กินอาหารเสริมกินอะไรต่างๆเพราะคิดว่านั่นคือสิ่งที่จะช่วยให้ร่างกายแข็งแรงกินวิตามินอะไรต่างๆเพราะว่าเพราะว่ามันเห็นความสำคัญเห็นคุณค่าของมันก็เลยต้องกินนะแต่ถ้าว่าเราไม่เห็นคุณค่ามันบางคนไม่เห็นคุณค่าก็จะไม่กินก็จะไม่แสวงหาแล้วก็ไม่หิวกระหายไม่ได้มีความต้องการนะเหมือนที่บอกว่าเราเมื่อเราต้องการอะไรเนี่ยเรามักจะให้เวลากับมันใช่ไหมบางทีเราเห็นเราชอบอะไรบางอย่างเนี่ยเรามักจะซื้อเลยนะอะไรบางอย่างเนี่ยถ้าบางบางทีเนี่ยบางอย่างกว่าจะควักกระเป๋าได้ ใช้เวลาคิดอยู่นานแต่ไอ้สิ่งที่เราชอบปั๊บเนี่ยแป๊บเดียวก็ควักได้เลยนะเพราะว่าเพราะว่าเราชอบเราก็เลยซื้อได้ง่าย นะบางคนชอบ ผู้หญิงอาจจะชอบเครื่องประดับชอบเสื้อผ้าใช่ไหมชอบรองเท้ากระเป๋าอะไรเงี้ยนะก็อาจจะง่ายในการที่จะซื้อผู้ชายนี่อาจจะชอบรถยนต์ชอบอะไรฮะสิ่งของราคาแพงหน่อยนะกว่าจะซื้อได้นี่นะต้องทำสงครามกับภรรยาก่อนนะถึงจะซื้อได้นะก็ก็เพราะแต่แต่แต่บางคนยอมเข้าสู่สงครามเพราะว่าต้องการสิ่งนั้นมากนะเพราะหิวกระหายก็เลย ต้อง ต่อสู้กันนะสุดท้ายก็แต่สุดท้ายไม่รู้ส่วนใหญ่ก็มักจะพ่ายแพ้นะไม่สามารถซื้อได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ย หลายครั้งเนี่ยเมื่อเราต้องการอะไรเรามักจะทุ่มเทกับสิ่งเหล่านั้นนะเมื่อเราต้องการพระเจ้าเราก็จะแสวงหาพระเจ้าเราก็จะพึ่งพาพระเจ้ามากหลายคนทุ่มเทชีวิตกับสิ่งที่คิดว่ามีคุณค่าแต่ว่ากลับไปทุ่มเทผิดเวลา ผิดสิ่ง ผิดทางหรือผิดมาตลอดชีวิตเลยนะเพราะว่าน่าเสียดายถ้าเราไปทุ่มเทเวลาให้กับสิ่งที่คิดว่ามีคุณค่าแต่มันไม่ได้มีคุณค่าอย่างแท้จริงนะครับนะผิดเหมือนกับลงทุนผิดนะลงทุนหรือให้เวลา กับบางอย่างผิดไปนะเราก็ทำให้เราเสียเวลาหรือขาดทุนไปนะถ้ามองในแง่ธุรกิจก็ขาดทุนนะแล้วก็ หรือว่าเสียเวลาในการที่เราได้ได้เสียไปกับสิ่งที่เราไม่ได้ให้ความสำคัญอย่างถูกต้องนั้นเราต้องเรียงลำดับความสำคัญว่าอะไรสำคัญที่สุดสำหรับเราในวันนี้นะฮะมันพระเจ้าพระเจ้าสำคัญที่สุดเราควรจะหิวกระหายเราควรจะแสวงหาพระเจ้า นะพึ่งพาพระเจ้าเหมือนกษัตริย์ดาวิดเนี่ยนะพี่น้องก็เป็นตัวอย่างที่ที่ดีมากกษัตริย์ดาวิดนั้นเป็นผู้ที่หิวกระหายนะอยากจะพบพระเจ้านะครับมีชีวิตอธิษฐานพึ่งพาพระเจ้าเสมอ มีชีวิตนมัสการเขามักจะพูดอยู่เสมอว่า ในพระนิเวศเขาอยากอยู่ในพระนิเวศเหมือนเพลงที่เราร้องสิ่งเดียวที่เราร้องอยู่ในพระนิเวศพระเจ้า อาลัยหาพระองค์เมื่อไหร่ข้าพระองค์จะได้พบพระพักตร์พระองค์อะไรแบบนี้เป็นสิ่งที่เป็นความปรารถนาของกษัตริย์ดาวิดหรือแม้กระทั่งตัวพระเยซูเองพระองค์ก็เป็นพระเจ้าที่ ที่เห็นคุณค่าพระเจ้ามากกว่าสิ่งอื่นใดพระองค์ก็มักจะเข้าไปหาพระองค์เข้าไปหาพระเจ้าอธิษฐาน รับใช้พระเจ้านั้นวันนี้คน ของเราเนี่ยต้องอธิษฐานขอพระเจ้าช่วยให้ทุกคนหิวกระหายอยากจะพบพระเจ้าเวลามาโบสถ์เนี่ยอยากจะนมัสการอยากจะพบพระเจ้าอยากจะ ได้ยินเสียงพระองค์อะไรแบบนี้นะฮะให้พระเจ้าตรัสด้วยอะไรเงี้ยนั่นคือความที่เขาเห็นคุณค่าพระเจ้าเขาจึงแสวงหาพระเจ้าและประการสุดท้ายก็คือมองว่าพระเจ้าเป็นเหมือนของโปรด ของเรานะมองว่าพระเจ้าเนี่ยเป็นเหมือนของโปรดนะของตนเองนะหรือเป็นความปรารถนาของเรา นะครับในข้อสดุดีบทที่แปดสิบสี่ข้อสองครับ สดุดีแปดสิบสี่ข้อสองเดี๋ยวผมอ่านให้ฟัง บอกว่าวิญญาณของข้าพระองค์ปรารถนาเอออาลัยหาบริเวณพระนิเวศของพระเจ้าใจกายของข้าพระองค์ร้องเพลงด้วยความชื่นบานถวายพระเจ้าผู้ทรงพระชน นะฮะแล้วยังมีต่อยหน่อยข้อสามแม้นกกระจอกก็หาบ้านได้แล้วแล้วนกนางแอ่นหารังสะบัดตัวมันได้ที่มันจะตกฟองออกลูกคือที่แท่นบูชาของพระองค์ข้าแต่พระเจ้าจอมโยธาพระราชาของพระและพระเจ้าของข้าพระองค์ความสุขเป็นของบุคคลที่อาศัยอยู่ในพระนิเวศของพระองค์เขาร้องเพลงสรรเสริญพระองค์เป็นนิจนะข้อแปดสิบสี่ข้อหนึ่งถึงสี่นะครับก็คือเป็น ความปรารถนาวิญญาณข้าพระองค์ปรารถนาอาเอออาลัยหานะก็คืออย่างที่บอกไปแล้วว่าดาวิดมีความปรารถนาพระเจ้าเป็นเหมือนของโปรดความความโปรดปรานของเราเวลาคนเราชอบอะไรก็มักจะ อยู่กับสิ่งนั้นใช่ไหมครับอย่างที่บอกไปเหมือนเรามีอาหารพี่น้องมีอาหารโปรดไหมครับของชอบไหมฮะที่เราชอบกิน นะชอบกินบางคนชอบกินเป๊ปซี่โค้กนะซึ่งไม่ดีต่อร่างกายนะก็จะซื้อตลอดเลยไปไหนก็ กินเป๊ปซี่โค้กสั่งตลอด นะหรือไปร้านอาหารโปรดนะหรือบางคนชอบกาแฟอย่างผมชอบกินกาแฟ นะก็ ก็เนี่ยแหละนะฮะตื่นมาตอนเช้าชงกาแฟนะไปร้านกาแฟ นะไม่รู้กาแฟแบบไหนบางคนชอบกินกาแฟนมกาแฟ ดำก็แล้วแต่นะครับคืออะไรที่เป็นความโปรดปรานเนี่ยเรามักจะ อยู่ใกล้มันเรามักจะดื่มเรามักจะกินเรามักจะใช้เวลาอยู่กับมันเยอะนั้นเราโปรดปรานอะไรก็มักจะตั้งตารอคอย และพยายามเข้าใกล้ นะครับอาหารที่โปรดก็มักจะกินบ่อยๆใช่ไหมฮะในสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสี่ข้อยี่สิบเอ็ดนะครับหนึ่งร้อยสี่ข้อยี่สิบเอ็ดนะครับแป๊บนึงนะฮะหนึ่งร้อยสี่ ข้อยี่สิบเอ็ด อ่านให้ฟังนะครับ บอกว่าสิงห์หนุ่มคำรามหาเหยื่อของมันและแสวงหาอาหารของมันจากพระเจ้านะเหมือนสิงห์หนุ่ม คำรามหาเหยื่อก็คือมันต้องการอาหารของสิงห์ก็คือเหยื่อ คือสิ่งที่เป็นเหยื่อในป่าที่มันเป็นที่มันต้องกินประจำมันหิวมันต้องการมันก็จะออกหาอาหาร นะความโปรดปรานของมันคือเนื้อนะเนื้อแพะเนื้อแกะเนื้อกวางอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับนี่ก็เป็นสิ่งที่ว่า เราต้องถามตัวเองว่าของโปรดของเราเนี่ยมีอะไรบ้างนะ พระเจ้าเป็นความโปรดปรานของเราไหมเราเรารู้สึกโปรดพระเจ้าหมายว่าเราต้องการพระเจ้าจริงๆไหมเราอยากจะดื่มเราอยากจะกินเราอยากจะหิวกระหายพระองค์ไหม นะหากถามว่าพระเจ้าต้องการโปรดปรานอะไรอะไรนะฮะพระเจ้าโปรดปรานอะไรเนี่ย นะถ้ามีคำถามเนี่ยนะก็ตอบได้เลยว่าพระเจ้าโปรดปรานมนุษย์พระเจ้าโปรดปรานเรา นะพระเจ้าสร้างโลกและพระเจ้าก็สร้างมนุษย์และพระองค์ก็บอกว่าดีนักนะแสดงว่าพระเจ้าโปรดปรานเรา นะพระเจ้าสร้างมนุษย์และเป็นศูนย์กลางการทรงสร้างฉะนั้นมนุษย์ควรจะโปรดปรานพระเจ้าด้วยควรจะหิวพระเจ้าอยากจะ เห็นพระองค์เป็นเป็นความ เรียกว่าเป็นอาหารที่เราต้องการพระองค์จริงๆเป็นอาหารโปรดเป็นอาหารจานโปรดที่กินเมื่อไหร่ก็หมดจานเมื่อนั้นนะฮะเข้าไปหาพระองค์เมื่อไหร่ก็อิ่มบริบูรณ์เมื่อนั้นนะนั้นคนที่หิวกระหายพระเจ้าพระเจ้าจึงบอกว่า เขาจะรับความอิ่มบริบูรณ์นะเขาจะเขาจะไม่กระหายเขาจะเขาจะอิ่มบริบูรณ์อยู่เสมอๆนะมีความอิ่มบริบูรณ์นะหมายความไอ้คำว่าไม่หิวกระหายหมายถึงว่ารับการเติมเต็มในฝ่ายวิญญาณใช่ไหมครับแต่ว่าขณะเดียวกันในความเป็นมนุษย์อย่างที่บอกไปแล้วบางทีเราต้องลองต้องต้องกินดื่มกินในฝ่ายวิญญาณกินพระคัมอ่านพระคัมภีร์อธิษฐานเข้าหาพระเจ้าอยู่เรื่อยๆนะเพื่อเราจะรับกำลังนะเพื่อเราจะมีเรี่ยวแรงกำลังพระเจ้าอยากหนุนใจพี่น้องว่าวันนี้ให้เราหิวกระหายพระองค์นะต้องการพระเจ้านะแล้วก็ ใกล้ชิดพระองค์มากๆนะครับ จริงๆแล้วการการที่เราหิวกระหายพระเจ้าและดื่มกินในฝ่ายวิญญาณเนี่ยหมายถึงการอ่านพระคัมภีร์การนมัสการการอธิษฐานการที่เราเข้ามา อยู่กับพระเจ้าเนี่ยนะไม่ยิ่งมากยิ่งดีกินอาหารฝ่ายโลก หิวแล้วก็กินก็อาจจะอืดแล้วก็ แล้วก็อิ่มอย่างเดียวแล้วก็อาจจะมีก็ก็ดีต่อร่างกายแต่ว่าถ้ามันกินมากเกินไปก็อืดได้ นะแต่ว่าฝ่ายวิญญาณนั้น ไม่มี ความอาการอืดฝ่ายวิญญาณกินมากๆกินพระคัมภีร์มากเกินอะไรเงี้ยนะผมว่ามันก็คงไม่ใช่แบบนั้นนะแต่ว่าอาจจะต้องกินเป็น พอเหมาะนะเช่นกันถ้าเรา อ่าเรียกว่าแบ่ง เหมือนเวลาเราเรียนพระคัมภีร์ถ้ามันนานเกินอาจจะเบอร์เบอร์ได้ก็เรียนพอพอเหมาะพอดีใช่ไหมฮะแล้วก็ไม่ยาวไม่นานเกินไปแล้วก็เอาไปย่อยและใช้ได้แล้วเรียนเรื่อยๆกินเรื่อยๆใช่ไหมฮะไม่ได้กินครั้งเดียวแล้วก็จบ นะแต่ถ้ากินอิ่มครั้งเดียวอดกินข้าวไป เยอะครั้งเดียวแล้วก็ อีกห้าวันไม่กินเลยอะไรเงี้ยนะมากินอีกทีอีกหลังไปแล้วห้าวันก็อาจจะไม่ดี นะฉะนั้นเราต้องมีความหิวกระหายนะเมื่อหิวกระหายก็จะทำให้เรากระตือรือร้นคนที่หิวกระหายเนี่ยก็จะตื่นเต้นเขาก็จะมีความใจก็จะตื่นเต้นด้วยนะเวลาหิวอย่างเงี้ยใจสั่นไหมฮะใจสั่นนะตื่นเต้นเพราะอยากจะกินนะพอได้กินก็จะหายนะแล้วเราตื่นเต้นเราก็จะรู้สึกเราหิวก็จะรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ ร้อนรนแล้วก็อยากจะเข้าไปหาพระเจ้าเสมอๆมีชีวิตกับพระเจ้ามีความใกล้ชิด ที่สนิทกับพระองค์นะครับเราอธิษฐานด้วยกันนะขอพระเจ้าให้เรามีวิญญาณในความหิวกระหายพระเจ้านะครับเพื่อเราจะได้อิ่มบริบูรณ์ในชีวิตของเรานะครับพระบิดาเราขอบคุณพระเจ้าในเช้าวันนี้ขอให้ข้าพระองค์ทั้งหลายมีชีวิตที่หิวกระหายพระองค์บุคคลผู้ใดที่มีความหิวกระหายพระเจ้านั้นบุคคลนั้นจะได้รับความการอิ่มบริบูรณ์ข้าแต่พระเจ้าขอให้เราทั้งหลายอิ่มบริบูรณ์ในฝ่ายวิญญาณและให้ข้าพระองค์มีความหิวกระหายที่จะแสวงหาพระเจ้าอยู่เสมอข้าแต่พระเจ้าไม่รู้สึกว่าตัวเองมั่นคงดีแล้วหรือรู้สึกว่าตัวเองนั้นพร้อมแล้วสมบูรณ์แล้วแต่เรายังต้องการพระเจ้าเรายังต้องการพระองค์อยู่เสมอข้าพระองค์ต้องการพระองค์ข้าพระองค์ยังไม่ไม่ดีที่สุดข้าพระองค์รู้ว่าข้าพระองค์เป็นคนบาปและต้องการพระเจ้าข้าพระองค์ขอเข้ามาแสวงหาพระองค์ขอหิวกระหายที่จะดื่มกินพระองค์ข้าแต่พระเจ้าในฝ่ายวิญญาณเข้ามาอยู่ในรับอาหารฝ่ายวิญญาณคือพระวจนะของพระเจ้ารับการเติมเต็มในฝ่ายวิญญาณขอเช้านี้พระวิญญาณบริสุทธิ์โปรดเติมเต็มหัวใจเราทั้งหลายทุกคนให้ล้นไปด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าอิ่มบริบูรณ์ในฝ่ายวิญญาณและมีชีวิตที่หิวกระหายพระองค์อยู่เสมอๆตลอดวันเวลาในชีวิตของเราเราขอบคุณพระเจ้าเราสรรเสริญพระองค์ให้การฟื้นฟูเกิดขึ้นเมื่อคริสตชนของพระเจ้าคริสเตียนของพระเจ้ามีความหิวกระหายพระองค์นั้นพระบิดาเจ้าพระองค์จะเทฝนในการฟื้นฟูเทการอวยพรของพระเจ้าลงมาและให้เราทั้งหลายอิ่มบริบูรณ์ในฝ่ายวิญญาณทุกคนเราขอบคุณพระเจ้าเราสรรเสริญพระองค์ในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนเอเมนครับขอพระเจ้าอวยพรนะครับเจอกันครั้งต่อไปครับสวัสดีครับ